เออเงเงยละชาเออเงยอะเข้ามาดูอะไรกันฮะเข้ามาดูอะไรกันเอ่ย รับชมเพื่อความบันเทิงนะลูกนะไม่ต้องหักไม่ต้องริไม่ต้องอยากนะลูกเพราะว่าเดี๋ยวเสียขึ้นมาแหกปากร้องบอกใครก็ไม่มีใครเขาสงสารนะโว้ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมึงก็รู้กูก็รู้แต่กูทำค่ะกูเฮีย เด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับลักกี้ลักกี้ luckyking สาระแน่เรื่องของชาวบ้านไม่สาระแน่เรื่องของตัวเอง <laughs> มาเริ่มกันเลยค่ะ อยู่กับลักกี้ luckyking มาจองเวรจองกรรมหนึ่ง เขาไปแตกกันเกมไหนวะ กูก็แหวกไปเลยจ้ะ เล่นมีได้มีเสียดูเฉยๆไม่ต้องแหกขยันคันขยเยอกีมาเล่นตาม โอระ เก่งเหลือเกินละแม่ประเสริฐเลิศรู้ โฮระ ยี่ห้า โอระระระ ฮระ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  มีกันในคำมาหนึ่งหมื่นครับอยู่กับลัคกี้คิงลัคกี้คิงลัคกี้ลัคกี้ เก้เก้เก้ แดง ไหนไฟแรงเฟอร์ โฮโรโฮโร เอ๊ะสามเหลี่ยม เฮียนะ สองสี่สามัคคีกันอีกแล้ว โฮโร อยู่ใกล้เคียงจุกนุครับบุกขึ้นไป โฮระ โฮระโฮระ อูเถา ซังเด มาม่า โอระ ฉายเปล่า อย่างเบย เอาลงเฉย แต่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 แทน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  ซาวแท็กนำหน้า ราคาตามหลัง ยาย้อมผมดำนกน้อยยาย้อมผมดำนกน้อย ย <laughs> ใครเคยได้ยินโฆษณานี้แก่แล้วนะ อย่าย้อมผมดำนกน้อยอย่าย้อมผมดำนกน้อย ซื้อไป เสียชั่ว ลืมไป ฮอระ ย่า แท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 น บุกเข้าไป ต้องถอยหมอนกันไหม ถอยมาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราดันขึ้นไปใหม่ อยู่กับลักกี้ชัวร์แน่ถอนได้แน่แต่แว่ จะแตกไหมอ่ะ ไม่รู้ไงกดหาอยู่เหมือนกัน อุ๊ยห้าขีด สามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า สองขีดเยเย จบยัง โฮระ ดูเฉยๆไม่ต้องเล่นตามไม่ต้องคันนะลูก กูเป็นคนชั่ว จะมีอีกไหม จะมีอีกไหม ที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกชุดไหมเออมีอีกชุดไหมเออมีอีกชุดไหมเออ ไอ้เถา เยเถอะเยกูเถอะ โฮระ เอ๊ะ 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 เฮ้ยมึง มีกำไรสองพันนิดๆแล้วหลังจากนั้น เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว เห็นความมุ่งมั่นอีกแล้ว ยังไงเฮ้ย เห็นคนสวยเป็นคนอารมณ์ดีตี เอาเฮ้ย ไม่ตลกละ ไม่สนุก ไม่ขำ ไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วแดงจ้า แล้ว กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนค่ะ บุกครับ เหมือนร้อยจะดีสุดว่ะ เดี๋ยวดันขึ้นไปใหม่ มึงรอกูแป๊บเดี๋ยวกูดันขึ้นไปใหม่ กูพักหายใจหายคอกับอีสัตว์ โฮระ โฮระ ไอ้เถา กล่องจ้อง ชายเปล่า สั่งเด โฮระ ยี่ห้อเขียว อืม คงเรียกตัวใหญ่ไปอ่ะ เฮ้ยเหมือนจะพอไปได้อยู่นะมาจองเวนปกติเฮียจะไตห่า โอ้โหมัน มันสุดสอยว่ะถ้าแถวสองมีอีแดงปั๊บก็คือตัวที่สามฟาดบัวลงมาดูเป็นอย่าง แต่บ่มา จ้ะ สามเหลี่ยมเมอร์บิวด้า โฮโร ห้าจุดแถวสาม เมกาบางนาออกมาแล้วครับ ถอยหมอน <laughs> จังหวะสามชาติเท่านั้นค่ะชั่วโมงนี้เพราะยังไงซักก็ไม่ให้แดกอยู่แล้วจ้าเล่นเอาจ้า อะ พอกูถอยลงมามึงก็นะ ทำไมต้องมาหลอกกูซะให้ยาก ไม่ให้แดกอยู่แล้วค่ะ มีแค่สองอย่างเท่านั้นคือจ่ายมา กับ เข้าทุน ไม่มีการดันให้แดกนะคะ ไม่มีนโยบายของรัฐบาล
五条，二条，
เจาะ คนไหนปั่นได้เยอะๆจะไปสมทบทุนสร้างรั้วกับเขมรอยู่นะ ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ท่านทรง ดำริริเริ่มออกมาแล้ว กองทุนหทัยทิพย์ทำรั้ว ทำกำแพง ไม่น่าจะเป็นรั้วน่าจะเป็นกำแพงละ ตามหน้าสื่อทั่วไปนะฮะแม่แม่ แม่ไม่มี ช่องทางอันนั้นหรอก แต่เขามี คิว อง คิว อาร์ กันอยู่นะเห็นตามหน้าสื่อ แต่ปัญหามันเรื้อรังอ่ะอีชนชาตินี้น่ะอีประเทศนี้น่ะ กูซึ่งอยู่ชายแดนปอยเปตมาตลอดชีวิตนี่นะ ก็ยังเห็นสมนะครับการสร้างกำแพงซะ คบยากคนประเทศนี้ ในกูเมามอยหอยกาบเลย แต่คนดีมีไหมมีมันมีทั้งคนดีคนไม่ดีแหละมึง เพียงแต่ว่าเขาโดนล้างสมองอยู่ทุกวันน่ะ แม่งอย่างกับนาซีฮิตเลอร์อีเหี้ยประเทศหา ปิดกั้นทุกสิ่งอย่างปิดกั้นเสรีทางความคิดปิดกั้นสื่อปิดกั้นแทบจะทุกอย่าง แล้วว่าระบอบทักษิณบ้านเราเหี้ยแล้วระบอบฮุนเซนเหี้ยกว่าค่ะ จากใจคนที่อยู่ ชายแดนตลอดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชายแดนบ้านผักกาดจังหวัดไพลิน แต่จริงจังหวัดไพลิน ธรรมชาติสวยงามแล้วก็น่าอยู่กว่านะ ปอยเป็ดมันดูแออัดไปหน่อย แน่นชะแต่ถ้าเรื่องการทำการค้าธุรกิจ ปอยเป็ดดีกว่าเยอะแต่ตอนนี้ไพลินเลิศขึ้นมาแล้วนะ แต่ก็เท่านั้นล่ะ ซองเคอรี่ของกูก็ต้องปิด เพราะด่านปิดมึงแล้วมัน พอเวลามันเป็นอย่างเงี้ยมันเกิดการล่าแม่มดมึงกูก็ว่ากูไม่ปลอดภัยกูก็ต้องเสด็จกลับไทยก่อนนะคะ โพดอะไปกันต่อครับ มาม่า อย่างเบย ไถป้าไถไปเซ่ โอระ เฮ้ยมึงไม่ตลกแล้ว มึงไม่ขำละ ไปกำไรหกพันแล้วเงียบไปเลยเฮ้ย เอาไม่ตลกแล้วไม่ขำแล้วอีสัตว์ อยู่บ้านนาดีๆอยู่บ้านนาดีๆ ได้เอาหีไปทรมานอีกแล้ว เออ โหโห มับ มันได้เรื่อยๆว่ะ ถอยกัน ลงฟรีเกมที่ห้าสิบหนึ่งครั้งไม่ได้เรื่องได้ราว ลงที่หนึ่งร้อยตั้งแต่ครั้งแรกพอได้เรื่องอยู่ เหมือนมาเช็คเบ็ดให้พวกลูกเลยอีเหี้ย อันไหนแตกดีคะแม่เท่าไหร่เหมือนวันนั้นที่แม่ test อีจิ๋วน่ะ สี่สิบแตกดีแล้วทุกคนก็เข้าไปทุบอีจิ๋ว bet สิบกันบับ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  ก็ไม่เหลือให้กูเลยเนาะอีลูกเวน สี่สิบแตกสามหมื่นอะไรอย่างนี้บ้าที่สุด ดูเดือดเลือดพล่านเหลือเกิน ดูดุ เดี๋ยวนะ ดีสุดคือหกพันใช่ไหม เอาเฮ้ย แล้วมึงจะเล่นเอาอะไรเนี่ยฮะมันให้กำไรขนาดนั้นก็ไม่เอาเนาะกูนี่ มันโรคจิตเนาะ บ่จือบ่จำแล้วเนาะ โฮระ เยโร ยี่ห้า นี่น่ะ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 จะเอากับกูตี สูซี่เอากับกูตี โอ้โหอีแดง อีแดงแอนสามเหลี่ยมแอนอมแอนอม ฮ่า อยู่กับลัคกี้คิงนะฮะถอนได้แน่ชัวร์แน่เพราะมันไม่เคยมีปัญหาเลยกับกูนะ กับคนอื่นก็ไม่น่ามีหรอก พวกกูถอนเยอะก้อนโต แต่ใครจะมีปัญหากับกูวะด่าไฟแลบเท่านั้น เป็นคนที่พิมพ์ด่าคนเก่งมาก เป็นหนึ่งใน เอ่อ สมาชิกแรกเริ่มของบอร์ดกระเทยสวยซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้ว โฮ้ย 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 อะไรเอ่ย แล้ว แล้ว แล้วสองจุด อีดอกทอง อีชังลักเย็ด มันร้อยดีสุดนะ โฮระ ยี่ห้อ อะไรเอ่ยอะไรก่อนอะไรซิสลากไป สามเหลี่ยมไปไหนวะ ก็อยู่ในจุดคุ้มทุนก็นะแล้วก็อ๋อแต่มันไม่เป็นเนื้อเป็นหนังไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นล่ำเป็นสัน เอ้ย ที่จริง กำไรหกพันก็ควรเอานะอีเหี้ย บอกใครบอกตัวเองนี่แหละไม่ค่อยจะรอดอีสัตว์ เอ้ย
两倍，
เอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีเฮ้ยกู
两倍
อยู่ดีไม่ว่าดีเอาหีไปทรมาน
两倍，红中，三倍，
ฮ่า
三倍
ที่จริงมันก็ถึงตัวเลขในใจแล้วแหละแต่ตอนแรกมันดูคล่องไง ทีนี้กดเพลินแล้วมันหายก็เลยจะตามเอากำไรคือทีนี้เละ เลิกค่ะ ให้แล้วกูเสือกไม่เอาเองกูผิดเองแหละแต่กูไม่ให้มึงแดกแน่นอนค่ะหนี